สวัสดีครับ ลูกค้า อันนี้เป็นเคสหนึ่งนะที่ลูกค้าส่งมา แล้วถามเยอะมากแล้วแบบบางคนทำไม่ได้จนต้องส่งมา คือมันไม่ได้ยากเลยนะครับผม แค่ลูกค้าต้องพันเทปพันเกลียว เห็นไหมครับ ที่เกลียวก่อนที่จะใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับผมใส่พันหนาๆเลย นะครับ เพราะว่าถ้ามีอากาศรั่วมันจะไม่ดูดน้ำ พันหนาๆเลย แล้วก็ตามด้วย พันที่นี่ด้วยก็ได้ที่หางปลาก่อนที่จะใส่สายใส่ท่อ นะครับ คือทำยังไงก็ได้ คิดซะว่าถ้าเราไม่พันเนี่ยมันจะมี ช่องอากาศ มันจะดูดอากาศแทนน้ำนะครับผม อันเนี้ยคือลูกค้าส่งกลับมาให้ ซึ่งเราบอกวิธีแก้ไปแล้ว ซึ่งแต่ลูกค้า แจ้งว่าทำแล้วแต่ทำไม่ได้ แต่มาถึงเราเนี่ย เราก็แค่พันเพิ่มให้มันหนาขึ้น แล้วเราก็ใส่เข้าไป ออกเลยนะครับผม เดี๋ยว น้ำเริ่มไปแล้ว ทำให้มันหนาขึ้นที่ผมแจ้งนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เห็นน้ำไหมกำลังมาแล้ว โอเคครับ